มาดูกันว่าคราวนี้เจ้าจะหนีจากเรายังไง เราสามคนโจมตีพร้อมกัน ปิดทางหนีทั้งหมดไว้
ได้เลย
ข้าก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นเช่นกัน ตายซะ ไอ้หนู ฝันว่ากำลังหนีอยู่หรือไง ไปลงนรกซะ
หนีงั้นเหรอ ในที่สุดนิกายเทพหงสาก็ยังมีคนที่ฉลาด แต่โชคไม่ดี ความผิดพลาดอันใหญ่หลวงของเจ้าคือประเมินความสามารถของข้าต่ำไป ที่คิดว่าข้ามีดีแค่ความเร็วเท่านั้น ทลายจันทร์ดับดารา
อะไรกัน นานี่ เป็นไปได้ยังไง ไม่ใช่ว่าหยุนเช่อมีดีแค่ความเร็วเท่านั้นหรอ ทุกคนโจมตี หยุนเช่อมันต้องตาย กระบวนท่าเมื่อกี้น่าทึ่งมาก และมันต้องผ่านพลังไปเยอะ ใช่แล้ว ถ้าเราโจมตีพร้อมกัน เราสามารถฆ่าหยุนเช่อได้ ลุย โจมตีพร้อมกัน
เราต้องฝังไอ้หนูนี่ไว้ในอาณาจักรเทพหงสา ผลาญพลังไปเยอะงั้นหรอ จริงๆแล้วมันก็แค่เริ่มต้น
เป็นไปได้ยังไง กระบวนท่าที่ยอดเยี่ยมนี่ หยุนเช่อใช้มันอย่างง่ายๆได้ยังไง เขาก็เป็นแค่ลมปราณจักรพรรดิ เขาสามารถระเบิดพลังระดับนี้ออกมาได้ยังไง และพลังของเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าลมปราณราชันจักรพรรดิเลย พลังของไอ้หนูนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เราเอาชนะไม่ได้ สิ่งสุดท้ายที่เราทำได้คือระเบิดตัวเอง ใช่แล้ว เขาถูกขังอยู่ในค่ายกลของเรา เราต้องระเบิดตัวเองเดี๋ยวนี้
ก็จริงนะ เรามาระเบิดตัวเองกัน ต่อให้หยุนเช่อไม่ตาย อย่างน้อยเขาก็สูญเสียพลังการบ่มเพาะ จนกว่าจะถึงตอนนั้น ประมุขเฟิงสามารถฆ่าหยุนเช่อได้ทันที
ประมุขเฟิง ข้าจะไปคนแรก แม้พรสวรรค์ของลูกชายข้าไม่ดีนัก แต่ข้าขอร้องให้ประมุขช่วยดูแลเขาด้วย หยุนเช่อ ตามข้าไปนรกซะ
ประมุขเฟิง ฝากดูแลด้วย
ประมุข ข้าขอตัว ครอบครัว ภรรยา และลูกชายข้าต้องพึ่งพาท่านประมุขแล้ว ตายไปกับข้าซะหยุนเช่อ พวกเจ้าเสียสละชีวิตตัวเอง ภรรยาลูกเด็กเล็กแดงคนเฒ่าคนแก่ ไม่ว่าพวกเขาจะมีพรสวรรค์หรือไม่ หรือมีฐานะอะไร ข้าสัญญาว่าตั้งแต่นี้ไปพวกเขาจะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารและเสื้อผ้า จะจะเจ้า หยุนเช่อ เป็นไปได้ยังไง เจ้ายังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง
เจ้าสงสัยไหม ทำไมข้าถึงอยู่ตรงนี้ เจ้าคิดว่าข้าควรอยู่ในค่ายกลนั่น แล้วระเบิดไปพร้อมกับศพผู้อาวุโสเหล่านั้นหรอ แน่นอน มันเป็นเพราะว่าความเร็วที่พวกเขาใช้ในขณะที่ระเบิดตัวเองมันช้า จนข้าหนีออกมาในตอนที่เขายังไม่ได้ระเบิดด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม พูดตรงๆ ข้าหนีออกมาในตอนที่พวกเขากำลังพูดร่ำรากับเจ้ายังไงล่ะ
เจ้า
มันซึ้งมาก ซึ้งจริงๆ น่าเสียดาย ลมปราณทรราชทั้งสิบเก้าคนระเบิดเป็นจุนไม่เหลือซาก ในตอนที่พวกเขาตาย แม้แต่เส้นผมเส้นเดียวของข้าก็ไม่อาจแตะต้องได้ ตรงกันข้าม พวกเขากลับทำลายอาคารในเมืองจักรวรรดิหงสาไปส่วนใหญ่ เจ้ายกก้อนหินขึ้นมาเพื่อทุบข้า แต่เจ้ากลับทุบขาตัวเอง ก็แค่นั้น
เจ้า หยุนเช่อ ข้าอยากให้เจ้าใจตายไปซะ ประมุขเฟิง อย่าเพิ่งหัวร้อน ค่ายกลนี่ แม้แต่ลมปราณราชันจักรพรรดิก็สามารถสกัดไว้ได้ชั่วขณะ เจ้าหนีออกมาได้ยังไง
ไม่ใช่ว่าข้าทำลายกำแพงได้ในดาบเดียวตั้งแต่แรกหรอ ต่อให้กำแพงฟื้นฟูได้เอง เจ้าคิดหรอว่าความเร็วในการฟื้นฟูระดับนั้นข้าจะหนีไม่ทัน
แล้วเสียงกรีดร้องในค่ายกลล่ะ ถ้าเจ้าไม่ได้อยู่ในค่ายกล แล้วใครเป็นคนกรีดร้อง เป็นไปได้ไหม
ในที่สุดเจ้าก็รู้ตัวว่าตรงนี้มีคนหายไปหนึ่งคน ไม่เลว เป็นเฟิงซี่หมิงที่เป็นคนกรีดร้อง องค์รัชทายาทของจักรวรรดิเทพหงสา ข้าต้องพูดว่าความเร็วในการระเบิดตัวเองของพวกเขาช้าเกินไป ในตอนที่ข้าหนีออกมาจากค่ายกล พวกเขายังไม่ได้ระเบิดตัวเองด้วยซ้ำ เช่นนั้น ข้าเลยคิดว่าจะปล่อยให้ผู้อาวุโสฆ่าองค์รัชทายาทของจักรวรรดิเทพหงสา ไม่คิดว่ามันน่าสนใจงั้นหรอ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ